สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ 5 ของเรากันแล้วนะคะ ที่เราได้เรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านและทำใบงานกันอยู่ที่บ้านนะคะ ใบงานชุดที่ 5 นี้นะคะ เราจะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ ใบงานหน้าแรกนะคะ จะเป็นการเขียนฉอฉิ่งนะคะ จะเป็นการเขียนฉอฉิ่ง ซึ่งคุณครูบอกแล้วว่าให้เขียนเฉพาะชอชิงชอชิงชอชิง ตรงที่คุณครูได้จุดไว้ให้นะคะ แต่ส่วนที่คุณครูมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้ก็คือ คุณครูจะได้ให้ดูว่ามันมีหมวดที่เป็นพยัญชนะฉอฉิ่ง มีคำว่าอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ฉาบ ฉมวก ฉลาม ฉัน ฉาก ฉาย ฉีก ฉุยฉาย อันนี้เป็นคำตัวอย่างที่ยกให้ดูเฉยๆนะคะ นักเรียนแค่เขียนตัวฉอฉิ่งมาก็เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนชอช้าง ให้นักเรียนเขียนตามจุดเลยนะคะ ที่คุณครูได้จุดไว้ให้แล้ว เขียนเฉพาะชอช้างนะคะ ส่วนหมวดคำที่อยู่ในตัวชอช้างก็จะมีคำว่าชะนี ชมพู่ ชาย ชาม ช้อน ช็อก ชิงช้า ฉลอม ไม่ยากใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนชอช้างนะหน้านี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นการระบายสีก่อนนะคะ ถึงค่อยจับคู่ความสัมพันธ์นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะมีพยัญชนะนอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ทีนี้นักเรียนก็มาดูความสัมพันธ์ทางด้านขวามือว่ามีรูปอะไรที่มันสัมพันธ์กับพยัญชนะทางด้านซ้ายมือบ้าง ตัวอย่างเช่น ตัวนี้คือตัวนอหนู นักเรียนก็มาดูรูปภาพทางด้านขวามือว่ารูปภาพไหนสัมพันธ์กันนะคะ ตัวอย่างเช่นนอหนูก็ลากมาที่รูปหนูแบบนี้นะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ ใบงานนี้จะเป็นการจับคู่ตัวเลขและจำนวน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตัวเลขนะคะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นจำนวนที่อยู่ในแต่ละรูปภาพนะคะ อันนี้จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 4 เลข 1 และเลข 2 นักเรียนก็โยงภาพมาทางด้านขวามือเลย แบบไหนสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้จะเป็นการเขียนตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอาราบิก เลขไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย อันนี้จะเป็นเลข 4 นะคะ เพราะว่ามีดินสออยู่ทั้งหมด 4 แท่งนะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้จะเป็นเลข 5 มีดินสอทั้งหมด 5 แท่งนะคะ อย่าลืมระบายสีกันด้วยนะคะ เด็กๆ จะมีเลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาไทยนะคะ ต่อไปค่ะหน้านี้จะเป็นการระบายสีภาพสุดสาครแล้วก็ม้านิลมังกรนะคะ เป็นตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีกันให้สวยงามและตั้งใจนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายจะเป็นใบงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะคะ ซึ่งในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนะคะ จะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก คุณครูก็เลยได้นำใบงาน ยาเสพติดมาให้กับนักเรียนระบายสีด้วยนะคะ เป็นไงคะใบงานของคุณครูไม่ยากนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำอีกเช่นเคยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ